สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะฮะมีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะครับกับคันนี้เลยนะครับ Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด eSport นะครับผมปี สองพันสิบสี่ นะครับสีดำนะครับราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะฮะเดี๋ยวเราไปดูความพิเศษของรถคันนี้ดีกว่าครับว่ามีอะไรมาให้บ้างนะครับ เริ่มมาที่ไฟหน้าเลยนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับผมมีโคมไฟใสๆไม่มีเหลืองเลยนะฮะ แล้วก็มีคิ้วโครเมียมมาให้ด้วยนะครับผมกระจังหน้าสีโครเมียมนะฮะ ด้านล่างนะครับจะเป็นสีดำนะครับผมนี่นะฮะโคมไฟสวยๆแบบนี้นะครับผมนี่นะฮะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับสองดวงนะครับด้านซ้ายและด้านขวานะครับ รถคันนี้มีชุดแต่งมาให้ด้วยนะครับรอบคันนะครับนี่นะฮะ นี่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูข้างรถกันดีกว่าครับรถคันนี้นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กนะฮะเป็นล้อแม็ก ซึ่งลูกค้าเก่าได้เปลี่ยนไปนะครับเป็นล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับผมนี่เลยนะฮะ ไม่มีรอยขูดฟุตบาทอย่างแน่นอนนะครับล้อสวยๆนะครับผมระบบเบรกช่วงหน้าเป็นดิสเบรกให้ด้วยนะครับนี่นะฮะยางนะครับนี่เลยใหม่ๆแบบนี้นะฮะหน้ายางเหลือเยอะๆนะครับผม ไฟเลี้ยวกระจกข้างมีมาให้ด้วยนะครับนี่นะฮะ เบ้ามือจับเป็นเบ้ามือจับโครเมียมนะฮะของอัลติสนะครับตรงรุ่นนะครับผมนี่นะฮะ คิ้วกันสาดก็มีมาให้ด้วยนะครับนี่นะฮะ สวยๆเลยนะครับ ด้านหลังนะครับก็เป็นล้อขอบสิบเจ็ดเท่ากันนะครับแล้วก็ระบบเบรกเป็นดิสเบรก ก็คือรถคันนี้ดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับนี่ฮะรถสวยนะครับผม นี่นะฮะสปอยเลอร์หลังมีมาให้นะครับไฟเบรกดวงที่สามสมบูรณ์นะครับผมเซ็นเซอร์ถอยนะครับ มีหมดสองจุดนะฮะ แล้วก็กล้องถอยนะครับ พร้อมนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนี่ฮะรถสวยๆนะครับสีดำนะฮะใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ รีบจับจองนะครับผมนี่นะฮะ รถสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าครับ มาถึงในส่วนของภายในกันบ้างนะครับนี่เลยฮะกระจกไฟฟ้านะครับออโต้ด้านคนขับนะครับผมระบบเซ็นทรัลล็อกนะฮะ ที่ปรับกระจกไฟฟ้ามีให้นะครับซ้ายขวานะครับแล้วก็ปุ่มสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ครับหูกระจกนะฮะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผมแล้วก็นี่นะฮะ ไม่มีรอยนะครับ ด้านนี้นะฮะ วิทยุครับผมเป็นวิทยุ ซี ดี นะครับบวก ยู เอส บี ให้ด้วยนะครับแผงแอร์ไม่ล้มนะฮะ นี่นะคอนโซลหน้านะครับใสๆกริ๊กๆแบบนี้เลยนะฮะ เกียร์ออโต้นะครับผมแอร์ออโต้ให้ด้วยนะครับนี่นะฮะภายในเป็นสีดำนะครับผมเบาะหนัง สีดำนะฮะนี่เบาะเดิมสวยๆแบบนี้เลยนะครับเบาะเดิมโรงงานนะครับ ไม่มีรอยปริไม่มีรอยแตกนะฮะ ทั้งสองฝั่งนะครับ ผมด้านบนนะฮะสะอาดสะอ้านนะครับผมนี่เลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนที่นั่งด้านหลังกันดีกว่าครับ มาถึงส่วนที่นั่งด้านหลังกันบ้างนะครับนี่เลยนะฮะ เบาะเดิมโรงงานนะครับนี่นะฮะ เดิมเลยนะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะฮะคันนี้นะครับ ผมด้านบนนะฮะนี่เลยสะอาดสะอาดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกระโปรงท้ายกันดีกว่าครับ มาถึงในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะครับรถคันนี้มาใหม่นะครับ อุปกรณ์ยังไม่ได้เก็บลงไปฮะแต่มีอุปกรณ์ครบนะครับ ครบถ้วนนะครับ ผมด้านล่างเป็นล้อแม็กเดิมนะฮะ ล้อไหลเดิมจากโรงงานนะครับ นี่เลยนะฮะสวยๆแบบนี้นะครับ ผม รถเดิมนะครับ สภาพเดิมเลยนะฮะนี่นะฮะ ฝาท้ายเดิมจากโรงงานนะครับ นี่เลยนะฮะดูได้เลยนะครับ หัวน็อตไม่มีการขยับนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ผม ผมสะอาดสะอาดอย่างนี้เลยนะฮะนี่นะครับ หัวน็อตเดิมนะครับ ซอกเดิมนะครับ ไฟเดิมจากโรงงานนะครับ รถคันนี้ไม่มีประวัตินะครับ ชนจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อสวมกระดองแต่อย่างใดนะครับ นี่นะฮะ สภาพเดิมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ใครที่ สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามผมมาได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างหรือสามารถแอด ไอ ดี ไลน์ผมเข้ามาขอรายละเอียดรูปรถเพิ่มเติมได้นะครับ ลูกค้าเครดิตดีก็สามารถฟรีดาวน์ไปได้เลยนะฮะนี่ฮะสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่าครับ มาถึงในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับนี่เลยครับเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อยซีซีนะครับสี่สูบนะครับผม นี่ฮะเครื่องเดิมไม่เคยถูกถอดไม่เคยถูกยกออกไปนะฮะนี่เลยนะครับ สภาพเดิมนะครับ ผมมีเบ้าเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับผมคานหน้าเดิมนะฮะ เลยนะครับผม เดิมๆผมให้ดูเลยนะส่องดูกันใกล้ๆให้เห็นกันชัดๆนะครับผม นี่นะฮะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ นี่นะฮะเดิมๆนะฮะที่ผมให้ดูเลยตามซอกตามมุมนะฮะหัวน็อตเดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิมแท้ จากโรงงานนะครับนี่นะฮะ ผมให้ดูเลยนะครับ ตามมกอยู่ครบนะฮะ ฝากระโปรงนะฮะนี่นะครับผม ส่วนตัวด้านข้างเครื่องนะฮะนี่เลยไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะครับ นี่นะฮะ ทางนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปอยู่กันในช่วงสุดท้ายของคลิปกันดีกว่าครับ มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปกันแล้วนะครับผมผมฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะกับ Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด eSport นะครับผมปี สองพันสิบสี่ สีดำนะครับผมราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะฮะลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผมยังไงใครที่สนใจนะครับก็สามารถเข้ามาดูรถได้นะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีนะครับหรือไม่ก็โทรมาติดต่อสอบถามผมตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับหรือนะครับจะขอรายละเอียดรูปรถเพิ่มเติมนะครับก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ผมเข้ามาได้เลยนะครับยังไงวันนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ